เสียงจากผู้รับใช้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ Merry Christmas ครับ แถมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราทั้งหลายทุกคนรู้ว่าอากาศหนาว เราทั้งหลายจะเริ่มเฉลิมฉลองเป็นสัญญาณนะครับ แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่าปีนี้เป็นปีแห่งพระพรจริงๆ ถามว่าปีพระพรอย่างไร แม้ในสถานภาพในความเป็นจริงที่เราต้องเผชิญกับไม่ว่าฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ พี่น้องที่รักครับ ผมคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราทั้งหลายเป็นคริสเตียนเราต้องมีความเชื่อครับ และการมีความเชื่อของเรานั้น จะรู้ว่าความเชื่อเราอยู่อย่างไร คือหนึ่งเราไม่ตระหนกตกใจ และเราทั้งหลายทุกคนรู้ว่าถ้าพระเจ้าต้องการให้เรานั้นเผชิญทุกสิ่งได้ เพราะพระคริสต์ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เห็นไหมครับ เรามีผู้ยิ่งใหญ่ที่สนับสนุนเรา แต่ในขณะที่เราทั้งหลายเผชิญอยู่นั้น เราต้องการไม่ตกครับ อาจจะต้องใส่แมสในการเดินทางนอกบ้าน หรือในที่ที่เขาต้องการตรวจวัดอุณหภูมิ หรือเราหมั่นล้างมือ และเราก็จะไม่รวมตัวกับใคร หรือมีการกอดหรือสัมผัสคนนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สิ่งที่เรารู้กันนะครับ เรารู้อย่างหนึ่งว่าในเทศกาลคริสต์มาสใครเป็นเจ้าของวันเกิดครับ พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ลงมาตามพระประสงค์ของพระเจ้า ถามว่าพระเยซูคริสต์ต้องการของขวัญอะไรจากเรา ฉะนั้นเราผูกเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเตรียมของขวัญอะไรให้กับพระองค์หรือพระองค์อยากได้หรือไม่ เรามาดูกันครับ ในขณะที่นางมารีเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า เธอเป็นหญิงบริสุทธิ์พรหมจารีนะครับ ยังไม่เคยแต่งงานกับใคร เรามาดูว่าถ้าพระเจ้าพอพระทัย พระองค์ทรงโปรดปรานคนคนนั้นอย่างไร เรามาดูนะครับ ในชื่อของนางมารีเนี่ยครับ เป็นหญิงสาว ตอนนั้นราวๆอายุน่าจะ 17-18 นะครับ หรือ 16-17 เท่านั้นเอง ยังเป็นสาววัยรุ่นอยู่นะครับ และเธอก็มีคู่มั่นคู่หมายก็คือโยเซฟนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าพระเจ้าต้องการ พระองค์ทรงใช้วิธีการในการที่จะดำเนินชีวิตของนางมารีอย่างไร พระองค์ทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ให้พระบุตรของพระองค์มาประสูติอยู่ในครรภ์ของนาง เพื่ออะไรครับ เพื่อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จะก่อกำเนิดด้วยเซลล์ต่างๆ หรือโครโมโซมต่างๆ นี่พูดแบบวิทยาศาสตร์นะครับ ทำให้เกิดการปฏิสนธิขึ้น ไม่ได้ปฏิสนธิด้วยอสุจิของผู้ชายนะครับ ในการหลับนอนหรือแต่งงานกัน แต่ปฏิสนธิด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้พูดชัดเจนนะครับ และตัวมนุษย์ก็ก่อร่างสร้างขึ้น ไม่ได้เกิดจากความบาปหรือความต้องการของชายและหญิงนะครับนี่คือเรื่องสำคัญมาก ฉะนั้นการทรงเรียกหรือการทรงสถิต จะต้องเป็นมาจากพระเจ้า อันนี้มาจากพระเจ้านะครับ แล้วเสร็จแล้วโยเซฟก็เป็นคนดีครับ จะ ถอน มั่น อย่างลับๆเพราะว่าไม่อยากให้นางมารีนั้นอาย แต่เสร็จแล้วทูตสวรรค์ ของพระองค์องค์หนึ่ง นะมาปรากฏในฝันกล่าวว่าโยเซฟบุตรดาวิดอย่ากลัวที่จะรับนางมารีเป็นภรรยาเลย เพราะว่าผู้ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนางนั้นคือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ นางจะให้กำเนิดบุตรชาย จงตั้งชื่อพระกุมารนั้นว่าเยซูเพราะว่าพระองค์จะทรงช่วยประชากรของพระองค์ให้พ้นจากบาปทั้งหลายของเขาเห็นไหมครับในมัทธิวบทที่1นะครับ ในข้อที่19 20 21เห็นไหมครับพระคำของพระองค์ตรัสชัดเจนปรากฏในพระคัมภีร์ และมัทธิวเองก็เห็นว่าการกำเนิดของพระเยซูคริสต์นั้น เป็นสิ่งสำคัญ หรือเราเรียกว่าหมายสำคัญ คำว่าหมายสำคัญนี่คือ ถ้าผมรู้สมมุติว่าพระเจ้าบอกผมว่า ผู้หญิงคนนี้จะแต่งงานกับผมนะครับ พระเจ้าต้องบอกเธอด้วย นี่ครับเรียกว่าหมายสำคัญอย่าทึกทักเอาเองนะครับว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้สวยดีโอ้ฉันหลงรักและฉันก็ชอบและฉันก็บอกว่า นี่เธอพระเจ้าบอกฉันให้ฉันมาแต่งงานกับเธอนะ อันนั้นไม่ถูกต้องครับแต่สิ่งที่ถูกต้องคือถ้าพระเจ้าบอกเราแล้วพระเจ้าจะบอกฝ่ายหญิงด้วยเห็นไหมครับเหมือนกันกับนางมารีและโยเซฟ นางมารีปฏิสนธิ ในครรภ์ของนางเพื่อให้ก่อกำเนิดเนื้อและเลือด ในการที่ออกมาเป็นตัว หรือเป็นบุคคลเห็นไหมครับพระเยซูคริสต์จึงมีเนื้อหนังมีบุคคลและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว ที่ มีเนื้อและเลือด ไม่แปลกเลยครับเพราะเนื้อและเลือดของพระองค์คือผู้ที่ไถ่บาป และทำให้เราทั้งหลายนั้นพ้นจากบาป เพราะพระองค์ทรงชัดเจนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสกับนางมารีว่านางจะเป็นที่โปรดปรานเห็นไหมครับเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่า พระกุมารนั้น จะมาประสูติและทรงช่วยประชากรของพระองค์ให้พ้นจากบาป เรื่องนี้ต้องสำคัญครับเป็นหมายสำคัญเป็นราชโองการอย่างดีที่บอกกับว่านางมารีจะเป็นที่เป็นทางผ่านในการคลอดบุตรออกมา และโยเซฟครับทำไง โยเซฟรู้สึกตะขิดตะขวงใจมากกังวลมาก เนี่ยครับในความเป็นคริสเตียนบางครั้งเนี่ยเรากังวล เรากังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เรากลัวไปก่อนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ ถ้าเป็นหมายสำคัญของพระเจ้า พระเจ้าส่งทูตสวรรค์ลงมาตรัสกับ โยเซฟด้วย เพื่อโยเซฟเองจะเข้าใจในหมายสำคัญครับ ฉะนั้นหมายสำคัญจะต้องบอกทั้งสองฝ่าย และไม่ใช่ผีผลามหรือว่าเรารีบร้อนใจ มันจะถึงเวลาที่จะ ประสบพบเจอกัน แล้วทั้งสองฝ่ายก็ตอบตกลงกัน นั่นเรียกว่าหมายสำคัญครับ ขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการหางาน การหางานเนี่ยครับ เรียกว่าการหมายสำคัญได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะการดำรงชีวิตหรือการอวยพรของพระเจ้า เราจะต้องทำงานครับ และเราไม่อยู่นิ่ง เพราะเราจะเป็นพรในที่ต่างๆไงฮะ หรือเราจะประกาศในที่ทำงานของเราได้ ไม่ใช่เราทำงานเราก็ทำตามโลกไป แต่หมายสำคัญคือ พระเจ้าให้เราอยู่ตรงนั้น เป็นเทียนเล่มเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางความมืดมน เพื่อเราจะนำความสว่างเล่าเรื่องของพระเยซูคริสต์ให้กับทุกคนฟัง ทีนี้ถ้าเป็นหมายสำคัญ พระเจ้าจะทรงนำครับ นำยังไง นำให้กฎกติกามารยาทในออฟฟิศที่เราได้นั้น เงินเดือนที่เราได้นั้น หรือการหยุดวันอาทิตย์ที่เราจะมีเวลาว่างไปนมัสการพระเจ้า เห็นไหมครับ การนมัสการพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไว้วางใจในพระองค์ พระองค์จะเลือกงานดีเงินดี เพื่อนรอบข้างดี สิ่งแวดล้อมดี แล้วทุกอย่าง นั่นคือหมายสำคัญ พระเจ้าจะอวยพรท่าน และมีเวลาว่างในการนมัสการพระเจ้าด้วย ถูกไหมครับ เรามาย้อนดูกันนะครับว่าคำถามตอนต้นเรา มีคำถามว่าอะไร คำถามตอนต้นคือ เคยคิดไหมว่า พระเจ้า ทรงต้องการของขวัญหรือไม่ เห็นไหมครับ เราจำได้ใช่ไหมครับ พระเยซูคริสต์มีพระประสงค์ของพระองค์คือ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ในยอห์นบท 3 ข้อ 16 ไงครับ ที่บอกไว้ และสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตรัสในพระวจนะของพระเจ้าคือ ไม่มีนามอื่นที่จะทำให้ใต้ฟ้านี้ทุกคนได้รับความรอด ไปสู่แผ่นดินสวรรค์ มีพระนามเดียวคือพระนามพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นที่พระเจ้าทรงรักโลกโดยส่งพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกเพื่อไถ่บาปเหล่านั้น เป็นของขวัญพิเศษที่มอบให้เรา ฉะนั้นสิ่งที่เรามอบให้คือเรา ยอมรับรู้ในทุกทางของพระองค์เพื่อวิถีของเราจะราบรื่นไปสู่แผ่นดินสวรรค์ไงครับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำ ในชีวิตของเราทุกคนนั้น เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า ขอเชิญชวนนะครับ ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ ความรักของพระเจ้ารอท่านอยู่ และไม่ช้าไม่สายนะครับ ขอเชิญทุกคนที่เข้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้า และถ้าใครที่อยากจะรับรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าสู่คริสตจักรที่ใกล้บ้านท่านนะครับ เราขอบคุณพระเจ้า และเสียงจากผู้รับใช้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมอาจารย์ป๊อป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพรทุกท่าน Merry Christmas ครับ สวัสดีครับ